ค่ะขอบคุณมากนะคะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะเรามาติดตามการประชุม World Economic Forum ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่นี่นะคะโดยวันนี้ค่ะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วอากาศก็หนาวมากเลยค่ะดูได้จากกองหิมะที่อยู่รอบๆตัวดิฉันขณะนี้นะคะโดยการประชุมในปีนี้ค่ะ World Economic Forum นะคะหัวข้อที่เป็นหัวข้อของปีนี้ก็คือ The Great Transformation Shaping New Models ค่ะแต่ดูเหมือนว่าการประชุมภายในห้องประชุมนะคะประเด็นที่เป็นที่จับตามองกลับกลายเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับวิกฤตหนี้ในยุโรปค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนายบันคีมุนเลขาธิการสหประชาชาติก็ได้ขึ้นแสดงวิสัยทัศน์ในการประชุมค่ะโดยได้แสดงความกังวลนะคะต่อสถานการณ์ในประเทศ อิหร่าน
Once we have to do all
ซึ่ง IAEA ได้มีการเข้าไป ตรวจสถานการณ์นิวเคลียร์ในประเทศนะ
to save our planet, to revitalize our economy, to address all these social injustice, social inequality.
คะ รวมถึงสถานการณ์ใน ซีเรียซึ่งนายบันคีมุนก็ได้บอก ค่ะว่า อาหรับลีกตอนนี้ได้มีการลง มติแล้วแล้วก็จะเป็นองค์กรที่เข้ามาดูแลความขัดแย้งในประเทศ
These are the calls from many countries, both developed and developing world.
ซีเรียนะคะ
You have seen
ขณะที่ก็เรียกร้องค่ะให้นักธุรกิจแล้วก็ภาคเอกชนในโลกนะคะร่วมกันลงทุนอย่างยั่งยืนมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะผู้เข้าร่วมงานหลายคนค่ะก็ได้ชี้ให้เห็นความสำคัญของการกระจายอาหารค่ะให้ทุกคนสามารถเข้าถึงอาหารได้อย่างเท่าเทียมกันนะคะรวมถึงการลดโรคระบาดแล้วก็การเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศแอฟริกาค่ะในประเทศแถบแอฟริกานะคะ โดยนายเดวิด คาเมรอนค่ะก็ได้
Last year, at this very forum,
พูดถึงเรื่อง
world leaders called for
เศรษฐกิจอีกครั้งนะคะโดยได้ระบุ
an all-out effort year.
ค่ะว่าการเจร
It was.
จา รอบโดฮานะคะ
And we have to be frank about it,
ถือเป็นความล้มเหลวค่ะแล้วก็ได้เรียกร้องให้
it didn't work. But we must not give up
ประเทศในยุ โรปนะคะ
on free trade.
หันมาให้ความ สนใจกับการ
Let us step forward with a new and ambitious set of ideas to take trade
เจรจาทวิภาคีกันมากขึ้นค่ะ มากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับการเห็นพ้องต้องกันของ
forward. First,
27 ประเทศในยุโรป
rather than trying to involve everyone at once,
ในคราวเดียวนะ คะเพราะว่าไม่สามารถ
let us get some bilateral deals done.
แก้ปัญหาได้จริงค่ะ
Let's get the EU trade agreements with
ในขณะที่นายส ตีเฟนฮาร์เปอร์นะคะนายกรัฐมนตรี
Economy is no more inevitable than the poverty of emerging
ของแคนาดาค่ะก็แสดงความ กังวลเกี่ยวกับวิกฤตหนี้ในยุโรปเหมือนกัน ค่ะเนื่องจาก
And that the wealth we enjoy today
มองว่าหากไม่สามารถแก้ปัญหาได้โดยเร็ว
has been based on and only on
ปัญหา เศรษฐกิจของยุโรปในขณะนี้ก็จะขยายวงกว้างมากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
good growth-oriented policies, the right often tough choices, and the hard work
สิ่งที่ สำคัญของการประชุมในครั้งนี้ นะคะก็คือมีความน่าแปลกใจน่าประหลาดใจค่ะเมื่อช่วงสุดท้ายของการประชุมในเมื่อเช้าที่ผ่านมานี้นะคะได้มีการ
done in the past.
เปิดคลิปวิดีโอของนางองซานซูจี
The possibility of a great transformation is in sight for our country.
ผู้นำฝ่ายค้านของประเทศพม่าค่ะที่ได้ ส่งมา แสดงความ
An important step
สวัสดี หรือว่าร่วมยินดี กับผู้นำที่
that will take us nearer to a truly revolutionary breakthrough
เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะ โดยได้พูดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในประเทศพม่าค่ะซึ่งกำลังเป็นที่จับตามองของ
will be the inclusion of all relevant political forces in the electoral and legislative process of our
ประชาชนทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ค่ะ สำหรับในส่วนของประเทศไทยนะคะนอกจาก
If we just open a dialogue and learn more about each other's points of view.
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีรวมถึงคณะรัฐมนตรีต่างๆนะคะที่เข้าร่วมแล้วก็ยังมีภาคเอกชนถึง 5 บริษัทค่ะที่เข้าร่วมด้วยกันในครั้งนี้นะคะก็คือไทยเบฟเวอเรจค่ะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยการบินไทยธนาคารกรุงเทพแล้วก็ปตท.ค่ะซึ่งวันนี้นะคะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี
Without a clear game plan,
ก็เมื่อช่วงเช้าก็ได้หารือกับดยุคแห่งยอร์กค่ะ
Europe will remain mired in a larger vicious circle.
แล้วก็มีการ หารือโต๊ะกลมระหว่างรับประทานอาหารกลางวันร่วมกับผู้นำแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงจากภาคเอกชนทั่วโลกนะคะรวมถึงมีการหารือทวิภาคีกับประธานบริษัทต่างๆแล้วก็ผู้นำประเทศหลายประเทศค่ะโดยในช่วงเย็นของวันนี้นะคะก็ประเทศไทยก็จะเป็นเจ้าภาพจัดงาน Thailand Night ขึ้นที่เมืองดาวอสแห่งนี้ค่ะโดยมีกระทรวงพลังงานแล้วก็ปตท.เป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดงานนี้นะคะโดยเป็นการเชิญเอานักธุรกิจจากหลายๆประเทศเข้ามาในงานค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลงทุนในประเทศไทยนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีนักธุรกิจกว่าทั่วโลกจากทั่วโลกนะคะกว่า 700 บริษัทตอบรับการเข้าร่วมงานในครั้งนี้แล้วค่ะและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดของ World Economic Forum ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์แห่งนี้ค่ะ